จากการลงพื้นที่บ้านเหล่าน้อย ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ของทีมข่าว Springnews ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวถูกอ้างว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต.ค้อวัง บุกรุกที่สาธารณประโยชน์นั้น จากการตรวจสอบตั้งแต่ทางเข้า จะพบว่ามีป้ายห้ามบุกรุกที่สาธารณะชัดเจน แต่ฉากหลังกลับเป็นทุ่งนาที่มีการปลูกข้าวเต็มพื้นที่ โดยระหว่างตรวจสอบได้มีชาวบ้านมาสอบถาม พร้อมยืนยันไม่ได้บุกรุกที่สาธารณะ แต่เป็นการปลูกข้าวเท่านั้น หากทางภาครัฐจะมาขอคืนพื้นที่ ก็พร้อมดำเนินการออกจากพื้นที่ ทั้งนี้ทางเข้าไปยังหอน้ำประปาหมู่บ้าน ซึ่งจากเดิมเป็นคอกปศุสัตว์ จะมีป้ายงานปรับปรุงพื้นที่นา โครงการพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พื้นที่ 940 ไร่ แต่ปัจจุบันป้ายจมอยู่ใต้โคลนตม อย่างไรก็ตามจากคำกล่าวอ้างของชาวบ้าน ทีมข่าวได้นำไปสอบถามกับทางที่ดินอำเภอค้อวัง โดยท่านระบุถือเป็นการยอมรับว่าบุกรุกที่สาธารณะชัดเจน ถือว่ามีความผิด นอกจากนี้ทีมข่าวได้เดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดยโสธรเพื่อสอบถามความคืบหน้าการดำเนินการสอบสวนนายกอบต.ค้อวัง ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไป
เดี๋ยวสลับ